สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อแนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ จะเป็นยังไงต่อไป ขอดูความสัมพันธ์ณปัจจุบันตอนนี้ก่อนระหว่างคุณกับเขาคนนั้น โอ้โห ห้าเหรียญ เป็นแนวรักทรหด นะ รักนะ แต่เป็นรักทรหด โอ้โห คือ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ณ ตอนนี้นะ จุดนี้เนี่ย เอาจริงๆมันมีแต่ความรักอะ มีแต่ ที่ยังอยู่กันได้ ที่ยังคบหา ที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันได้อะ เพราะมันยังมีความรักอยู่ แต่นอกนั้นมันไม่มีอะไรดีเลย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้อะ คือ ไอ้ที่รักเนี่ย อาจจะเป็นฝั่งคุณด้วยซ้ำนะ ที่รักเขา ก็เลยยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่มันมีเรื่องที่ ผิดหวัง มีเรื่องที่เสียใจ มีความอึดอัด มีความ คับแค้น คับข้องใจ มีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียง มีปัญหา โอ้ย สารพัดสิ่งอะ สารพัดสิ่งเลย แต่ที่ยังอยู่ ยังมีความสัมพันธ์อยู่ ตอนเนี้ยมันคือมัน มีคนที่รัก ผู้อ่านรู้สึกว่าน่าจะเป็นคุณที่ยังรักเขามากๆ เขาก็อาจจะยังรักคุณแหละ แต่ว่า รักแล้วทำไมถึงมีปัญหา รักแล้วทำไมถึงยังทำร้ายจิตใจกัน มันมีเรื่องของความเจ็บปวด มีเรื่องของความเสียใจ มีเรื่องของความ รู้สึก มันมีคนคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายยอม ยอมอยู่ตลอด เป็นฝ่ายตาม เป็นฝ่ายที่มอบความรักให้ ทุ่มเทความรักให้ มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งผู้อ่านคิดว่าอาจจะเป็นคุณ น่าจะเป็นคุณ ฝั่งคุณที่เป็นฝ่าย ทำทุกอย่างให้ มอบความรักให้ หรือว่ายอมเขาไปหมด แต่ทางฝั่งเขาอะน่าจะเป็นฝั่งที่ ทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณเสียใจ ใช่ไหม แต่คนที่รักเนี่ย ฝั่งที่รักเนี่ย ก็รักมากนะ ถึงยังไม่ยอมไป ไม่ยอมจบความสัมพันธ์ อ่ะ ขอดูหน่อยแล้วแนวโน้มล่ะ มันจะดีขึ้นไหม แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะดีขึ้นหรือเปล่า อ่ะ มันออกมา2ใบ โอ้โห ผู้อ่านว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะ คุณน่ะ จะเข้มแข็งมากขึ้น คุณจะเด็ดเดี่ยวมากขึ้น สุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจ ว่าถ้าเขายังทำแบบนี้อยู่อีก ถ้าเขายังทำให้คุณเสียใจ ยังทำให้คุณเจ็บปวด คุณจะตัดเขา คุณจะเด็ดเดี่ยว คุณจะเป็น Queen of Swords อะคนที่ ไม่ใช้หัวใจ ไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกตัดสินอย่างเดียวละ คุณจะใช้เหตุและผล คุณจะดูด้วยว่าเขาดีกับคุณ เขาคู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตคุณต่อไปไหม ถ้าไม่คู่ควร ถ้าเขาไม่ดีกับคุณ คุณเลือกที่จะ เดินจากเขาไปเนี่ย ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน คุณก็จะจากเขาไป คุณเลือกที่จะเป็นคนเข้มแข็ง อยู่อย่างโดดเดี่ยวและเด็ดเดี่ยวได้ แต่ตอนนี้ แต่ผู้อ่านว่านะ ก็คือกว่าที่คุณจะตัดสินใจได้อะน่าจะนานอยู่แหละ เพราะคุณมีความ ลังเล มีความแบบ ประนีประนอมอะค่ะ คือคุณยังอยากให้โอกาสเขาอยู่ คุณอยากให้โอกาสเขาอะ แต่มันจะต้องมีจุดจุดหนึ่งแหละ จุดที่พีคอะจุดที่คุณรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จุดที่ทำให้คนที่มีความอดทนสูงสูง คนที่ อ่อนโยน กลายเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว กลายเป็นคนที่ เย็นชา ความสัมพันธ์เนี้ย ฝ่ายหญิงอะคนที่เป็นฝ่ายหญิงอะนะคะ จะเป็นคนที่ เหมือนกับมีอิทธิพลและมีบทบาทในการตัดสินใจ ว่าความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางไหน แต่บอกเลยว่า ตัดยากนะคะ ตัดยากอยู่เหมือนกัน อาจจะ on on off off อะเป็นความสัมพันธ์แบบกว่าจะตัดได้เด็ดขาดอะ ก็คงจะแบบ พอไปแล้วเดี๋ยวก็พอเขามาง้อก็อาจจะใจอ่อนก็อาจจะให้โอกาสเขาอีกกลับมาอีกจนกว่ามันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วจริงๆอะจุดเปลี่ยนนะคะ แต่กว่าจะถึงจุดนั้นน่าจะนานแนวโน้มในความสัมพันธ์ก็คือ ต่อไปอะ จากตอนเนี้ยที่สถานการณ์ความสัมพันธ์ มันไม่ค่อย มีความสุขสักเท่าไหร่ แนวโน้มมันก็ยังจะลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะ มันก็ยังจะ มีปัญหาอยู่ จนคุณจะต้องมาคิดแล้วอะว่า จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดี จริงๆอะถ้าคุณจะพอแค่นี้มันก็พอได้แต่คุณอะ ยังให้โอกาสเขาอยู่ คุณก็ยังให้โอกาสเขาอีกหลายครั้งอีกเหมือนกันในอนาคต ดูแนวโน้มแล้ว ต่อให้คุณตัดสินใจว่า พอละจบเลิก ปุ๊บ เลิกกันไป ถัดไปอ่ะ การเวลาผ่านไปอ่ะคุณก็อาจจะให้โอกาสเขาอีกถ้าเขามาขอโอกาสถ้าเขามาง้อคุณคุณก็อาจจะให้โอกาสเขาอีกแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอยู่สักพักหนึ่งอะ เรื่องราวมันจะยังเป็นแบบนี้อยู่ เพราะผู้อ่านว่าคุณไม่ได้ ใจแข็งมากพอ กับความสัมพันธ์นี้คุณรักเขามากอะเอาจริงๆแล้ว คุณรักเขามากแล้วก็มีความเห็นไหมไพ่เดวิลอะมันเหมือนแบบ โซ่ผูกติดไว้อย่างเงี้ย มันมีความรักมีความหลงมีความเสน่หา แล้วก็ ด้วยความที่คุณเป็นคนแบบนี้ เป็นคนที่ เหมือนทุ่มเทหัวใจทุ่มเทความรักเวลารักใครก็คือให้เขาเต็มที่ คุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะคุณเป็นคนที่ เป็นคนรักที่ดีแต่มันไม่ดีสำหรับตัวคุณไง เพราะว่าคุณดันมาเจอคนรักที่เขาไม่เห็นค่าเป็นคนรักที่ไม่ได้ดูแลจิตใจคุณดูแลความรู้สึกของคุณไง แต่ถ้าคุณเจอคนดีๆอ่ะคนที่ศีลเสมอกันจริงๆอ่ะ คุณจะมีความสุขมากกว่านี้ ก็ ประมาณนี้นะคะถ้าคุณอยากจะจบวงจรนี้จริงๆอ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณคุณต้องใจแข็งเนาะ ก็เอาใจช่วยนะขอให้มันผ่านพ้นไปแต่ว่าผู้อ่านก็มองว่าความรักครั้งเนี้ยต่อให้ในอนาคตอ่ะก็ยังไม่เห็นความสว่างสดใสอะค่ะมันจะยังแบบ on on off off เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่อย่างเงี้ย เป็นแบบตัดยากอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ตัดกันไม่ขาดสักทีนะตัดกันยากอยู่นะ โอเค แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดมากมายเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่สบายใจหรือคุณไม่พอใจ แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากมายอ่ะ มันก็เป็นไปได้แหละที่คุณจะให้โอกาสเขา ที่คุณจะยังกลับมาคืนดีกับเขาอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้ทำผิดร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยเช่นไม่ได้นอกใจไม่ได้นอกกายไม่ได้ไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเป็นคน ปากเสียหรือเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเป็นคนใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้มีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆแล้วคุณน้อยใจหรือคุณไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีปัญหาจากคนรอบข้าง คนรอบข้างเขาคนรอบข้างคุณทำให้เกิดปัญหาอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้อะที่ เนื่องจากมันเป็นปัญหาเล็กน้อยอะคุณก็เลยให้โอกาสเขาอยู่เรื่อยๆมันก็เลยไม่ได้จบกันจริงๆอะค่ะมันไม่ได้มีปัญหาใหญ่โตมันเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆก็เลยวนกลับมาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูแล้วแต่เคสของแต่ละคนนะคะ ถ้า มันก็อยู่ที่ตัวคุณแหละว่าคุณเนี่ย รับได้แค่ไหน ถ้ามันถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณรับไม่ได้แล้วคุณก็เลือกที่จะจบคุณก็เลือกที่จะไป คุณก็เลือกที่จะพอแค่นี้ได้ ใดๆเลยก็อยู่ที่ การตัดสินใจของคุณนั่นแหละนะโอเคค่ะก็ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ